สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ สมุด ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดให้พร้อมเลยค่ะ พร้อมแล้ว เราไปกันเลย Okay, student, open your notebook and write the date today. การลงสมุดในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่1นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเขียนวันที่แบบเต็ม ให้นักเรียนเขียนวันที่แล้วเว้น 4 ช่อง เขียนวันที่ 11 เว้น 4 ช่อง เขียนเดือนมกราคม เว้น 3 ช่อง เขียนพ.ศ. 2564 หลังจากนั้นให้นักเรียน write 0 to 9 เป็นตัวเลขไทยและตัวเลขอาราบิกค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนตัวเลขเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนครั้งที่ 1 ครั้งที่คอควายจะตรงกับมอม้าของเดือนมกราคมนะคะ เสร็จแล้วเขียนคณิตคิดในใจค่ะ Write number 1 to 6 number 5 MS number 6 ANS เสร็จแล้ว write topic topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือการหารยาวค่ะ เมื่อนักเรียนเขียน topic เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำสั่งในการทำแบบฝึกหัดไว้รอเลยนะคะ ก็คือ show the method ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เราจะไปลับสมองกันแล้วนะ Are you ready? ลับสมอง Number 1 48 plus 17 48 plus 17 ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ Are you finished? Okay, number 2 40 minus 18 40 minus 18. Number 3 9 times 5 9 times 5.
Number 4. 23 times 5. 23 times 5. Number 5. นารีมีเงิน 30 บาท แบ่งใช้วันละ 5 บาท กี่วันจึงจะหมด Again นารีมีเงิน 30 บาท แบ่งใช้วันละ 5 บาท กี่วันจึงจะหมด Number 5 ให้นักเรียนเขียน MS ก็คือประโยคสัญลักษณ์ เมื่อนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำตอบในข้อที่ 6 นะคะ Number 6 ให้นักเรียนเขียน answer เป็นตัวเลขไทยค่ะ Are you finished? Number 1 to number 6? Okay. เราไปเรียนเรื่องการหารยาวกันเลยค่ะ การหารยาวคือกระบวนการอย่างหนึ่งเพื่อคำนวณการหาร โดยมีจำนวนเต็มเป็นตัวตั้งหาร dividend และจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งเป็นตัวหาร divisor เพื่อที่จะให้ได้ผลหาร quotient พร้อมเศษเหลือจากการหาร remainder การหารยาวจำเป็นจะต้องเตรียมเนื้อที่สำหรับการเขียนจำนวนพอสมควรนะคะ และเป็นวิธีการหารที่ง่าย ถึงแม้ตัวตั้งหารเป็นจำนวนขนาดใหญ่ก็ตาม เนื่องจากกระบวนการนี้จะแบ่งตัวตั้งหารออกเป็นจำนวนย่อยๆ ที่เล็กลงสำหรับการหารค่ะ ตัวอย่างเครื่องหมายที่ใช้นะคะ เช่น การหาร 52 ด้วย 4 ซึ่งได้คำตอบเป็น 13 สามารถเขียนในรูปแบบดังนี้ค่ะ นี่คือรูปแบบการหารยาวนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการหารยาวมีขั้นตอนหลายอย่างที่ต้องทำตามลำดับ ยกตัวอย่างจากโจทย์การหาร 96 หาร 4 ค่ะ ข้อที่ 1 อันดับแรกเลย ให้นักเรียนเขียนตัวตั้งและตัวหารให้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะ 96 คือตัวตั้ง และ 4 คือตัวหาร 96 จะอยู่ในเครื่องหมายหารยาว และ 4 จะอยู่ด้านนอกซ้ายมือนะคะ 2. ตัวเลขในหลักแรกทางซ้ายมือจะถูกหารด้วยตัวหาร เขียนผลหารที่เป็นจำนวนเต็มไว้เหนือหลักที่หาร โดยไม่ต้องสนใจเศษเหลือนะคะ จากนั้นให้คูณตัวหารกับผลหารดังกล่าว ใส่ไว้ใต้ตัวตั้งหารในหลักที่ตรงกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกเราหาร 9 ด้วย 4 หาตัวมาคูณ 4 ให้ได้เท่ากับ 9 หรือใกล้เคียง เราจะได้ว่า 4 คูณ 2 เป็น 8 ให้เราใส่เลข 2 ไว้ด้านบนเลข 9 นะคะ เสร็จแล้วเขียนผลลัพธ์การคูณ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 เขียนเลข 8 ไว้ด้านล่างเลข 9 ให้ตรงหลักกันนะคะ 8 ตัวนี้มาจากอะไร 8 ตัวนี้มาจาก 4 คูณ 2 นั่นก็คือตัวหารคูณผลลัพธ์นะคะ เท่ากับ 8 ค่ะ 3. ลบตัวเลขด้านล่างด้วยตัวเลขด้านบนที่อยู่ติดกัน ใส่คำตอบไว้ใต้ตัวเลขด้านล่าง จากนั้นให้ดึงตัวตั้งหารในหลักถัดไปลงมา ใส่ไว้ทางขวาของผลลบนะคะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ 9 ลบ 8 9 ลบ 8 เหลือ 1 เขียน 1 ไว้ด้านล่างเลข 8 หลังจากนั้นดึง 6 ลงมาค่ะ เราจะได้หลักถัดไปนั่นก็คือ 16 นั่นเอง ข้อที่ 4 ทำตามขั้นตอนที่ 2 และที่ 3 ซ้ำโดยจำนวนใหม่ที่อยู่ล่างสุด เป็นตัวตั้งหาร หารด้วยตัวหารเดิมนะคะ แล้วเขียนผลหารไว้ข้างบนเหมือนเดิม เขียนผลคูณระหว่างผลหารกับตัวหารไว้ด้านล่างค่ะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อกี้เราได้ 16 คือตัวสุดท้าย เสร็จแล้วเราหาตัวมาคูณ 4 ให้ได้เท่ากับ 16 4 คูณอะไรถึงได้เท่ากับ 16 นั่นก็คือ 4 นั่นเองค่ะ 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 เอา 16 เขียนไว้ด้านล่าง เราจะได้รูปแบบแบบนี้นะคะ 16 ตัวนี้เกิดจาก 4 คูณ 4 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเอา 16 มาลบกัน 16 ลบ 16 เหลือ 0 ค่ะ 0 ตัวนี้เกิดจาก 16 ลบ 16 ค่ะ ดังนั้นคำตอบของ 96 หาร 4 คือ 24 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ การหารยาว ยากไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมข้อถัดไปดีกว่าค่ะ ตัวอย่างการเขียนลงสมุดนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ teacher ให้ 87 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 3 อันดับแรกให้นักเรียน เขียนโจทย์ค่ะ เสร็จแล้วนำโจทย์ที่ teacher ให้ มาเขียนตามรูปแบบการหารยาวนะคะ นั่นก็คือ เอา 87 ไว้ด้านในเครื่องหมายหารยาว แล้วเอา 3 ไว้ด้านนอกของเครื่องหมายหารยาวทางซ้ายมือนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไป เราทำยังไงนะ เราหาร 8 หาร 3 นั่นเอง หาตัวมาคูณ 3 ให้ได้เท่ากับ 8 ค่ะ ท่องแม่ 3 นะคะ เราจะได้ว่า 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 2 คือผลลัพธ์ให้เขียนไว้ด้านบนเลข 8 นะคะ แล้วเอา 6 มาไว้ด้านล่างเลข 8 เสร็จแล้วเราทำไงต่อนะคะ เอา 8 ลบ 6 นั่นเองค่ะ 8 ลบ 6 เท่ากับ 2 เสร็จแล้วดึงตัวเลขหลักถัดไปลงมา นั่นก็คือ 7 เราจะได้จำนวนต่อไปนั่นก็คือ 27 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราหาตัวมาคูณ 3 ตัวหารยังเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ 3 แต่ตัวตั้งเปลี่ยนไปคือ 27 3 คูณอะไรถึงได้เท่ากับ 27 ท่องแม่ 3 เหมือนเดิมค่ะ เราจะได้ว่า 3 คูณ 9 เท่ากับ 27 นั่นเอง เสร็จแล้วเอา 27 มาลบกัน 27 ลบ 27 เท่ากับ 0 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นั่นก็คือ 29 นั่นเองค่ะ และเวลาที่นักเรียนเขียนคำตอบ ให้นักเรียนเขียน answer แล้วเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทย และ teacher ขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง ให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษให้ teacher ด้วยนะคะ ข้อนี้คำตอบคือ 29 ภาษาอังกฤษว่า 29 ทำแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้ teacher ให้นักเรียนทำแค่ 4 ข้อค่ะ ให้นักเรียนเขียนแบบ teacher เลยนะคะ teacher มีตัวอย่างให้ดูทางซ้ายมือ ให้เรียนลอกโจทย์แล้วก็แสดงวิธีการหารยาวให้ teacher ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ให้ teacher ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ